สวัสดีทุกท่านนะครับผมในขณะนี้เราอยู่ในซอยเด็กในซอยราชาเทวะ 14/1 นะครับผม ซอยที่กำลังเป็นข่าวเป็นกระแสนะครับผมที่ว่ามีการสร้างเสาไฟกินรีนะครับผมมูลค่าแต่ละต้นนั้นกว่า 95,000 บาทนะครับผมซึ่งภายในซอยราชาเทวะ 14/1 เองนั้นตั้งแต่ต้นซอยมาจนมาถึงท้ายซอยนะครับผมก็จะเห็นได้ชัดว่ามีเสาไฟกินรีนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับผม ส่วนบริเวณท้ายซอยหรือบริเวณซอยแยกย่อยที่ เราได้เข้ามาสำรวจนั้นบางซอยนั้น พื้นที่ถนนนั้นยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับผมยังไม่มีการลาดยางแต่ว่าก็มีเสาไฟกินรีนั้น มาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งนั่นเองก็เป็นที่สงสัยให้กับ ประชาชนทั่วไปนะครับผมถึงการจัดการและการ เลือกที่จะเอาเสาไฟมาลงก่อนที่จะมีการสร้างถนนนะครับผมจากเราได้ไปสอบถามชาวบ้านนะครับผมชาวบ้านนั้นค่อนข้างพึงพอใจนะครับผมกับการที่มีเสาไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าชาวบ้านนั้น จะพึงพอใจมากกว่าถ้าขอให้เป็นเสาไฟฟ้าไม่ได้จำกัดว่าเป็นเสาไฟฟ้ากินรีหรือเสาไฟฟ้าปกตินะครับผมแต่ขอให้เป็นเสาไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างได้เพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการมอบแสงสว่างให้กับพื้นที่นะครับผม ขณะนี้เราก็ยังอยู่ในซอยราชาเทวะ 14/1 นะครับผมในเวลา 1 ทุ่มที่เสาไฟกินรีนั้นได้ เปิดทำการ จ่ายไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ต้องยอมรับนะครับผมว่า แสงไฟที่เสาไฟกินรีนั้นได้มอบลงสู่ถนนนั้นค่อนข้างที่จะเป็นแสงสีขาวแล้วก็สว่างไสวนะครับผมจากการติดถี่อย่างนี้ก็ทำให้ ช่องว่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนั้นไม่มีช่วงมืดเลยครับผมถนนนั้นจะสว่างไสวไปทั่วทั้งซอยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะผมเรื่องราวทั้งหมดนี้ทางปปช.นะครับผมก็ต้องมีการตรวจสอบถึงการใช้งบประมาณที่ถูกต้องในเสาไฟแต่ละต้นนะครับผมซึ่งในลักษณะนี้ก็ เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดนะครับผม ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับผมทางปปช.ก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าการใช้งบประมาณในจุดนี้นั้นมี การใช้งบอย่างถูกต้องถูกจุดประสงค์หรือเปล่านะครับผม